โอ้มีปัญหาไม่ใช่แอมพัด
ฉันจะไม่ซื้อเสื้อผ้าอีก1ปี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ IMPHAT Vlog episode ที่ 2 เย้ วันนี้อยู่กับโปเต้และ
ไอ้ครับ
ครับผมก็ episode นี้เนี่ยเป็น episode แรกของปี 2022 เนาะ
อืม
ซึ่งวันนี้เราพาไอมาซึ่งเป็น host เก่าของ IMPHAT เรา
เออ อดีต
episode นี้เนี่ยเราจะมา recap ว่าปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อืม อืม
แล้วก็มาดูกันว่าในปีหน้ามันจะเป็นยังไง เรามาเริ่มจากการ
เออ
recap กันนิดนึง มาพูดคุยกันก่อนว่าเรามาเริ่มต้นทำ IMPHAT กันได้ยังไง เอาไอก่อน
จริงๆมันเกิดมาได้ประมาณ3เดือนแล้วเนาะใช่ไหมตั้งแต่เทปแรกแล้วก็ตอนนั้นอ่ะจริงๆมันก่อนหน้านั้นมากเลยนะที่เราแบบว่าได้โอกาสเข้ามาทำงานในฝ่ายพัฒนาสังคมใช่ไหมแล้วก็แบบว่า เอ้ยอยากทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมว่ะ เลยนี่แหละโทรหาคนในทีมทั้งหลาย <laughs> เริ่มทีละคนทีละคนสนใจไหมมาทำด้วยกันไหมอยากทำสิ่งนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เกิดผลิตสร้างออกมาเป็น IMPHAT Podcast อย่างที่ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้นี่แหละครับ
แล้ว ทำตั้งแต่ที่ทำมา
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบมีอะไร เปลี่ยนไป พัฒนาขึ้น
โอ้โห ก็ <laughs> อย่างที่ทีมงานรู้กันเนาะก็คือถ้าไม่มีปัญหาไม่ใช่แอมพัด <laughs> ว่าในทุกๆเทปเราก็จะมีเรื่องที่
จริง
โอ้ โอ้ตัวเจออีกแล้วเหรอโอ้ โอ้ถ่าย late เอ้ยเทคนิคปัญหาเทคนิคปัญหาคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีตลอดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าเห็นชัดมากก็คือทุกคนแบบว่าโตขึ้นสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วก็ มีความสุขกับการทำงานตรงนี้ มากขึ้นแหละ
กัดฟันนะ
<laughs> สมมติเออนิดนึงนิดนึงไม่แต่ว่าก็รู้สึกว่าทีมเราใหญ่ขึ้นแล้วมันก็ดูเป็น
กัดฟันกัดฟัน
community เป็นแบบว่ากลุ่ม10กว่าคนตรงนี้ที่ทำงานแอมพัทด้วยกันแล้วแบบว่า พวกเราก็สนิทกันมากขึ้นแล้วสุดท้ายทุกคนก็อยากที่จะทำมันให้ออกมาดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืม
ส่วนตัวเราเองที่ได้มาเป็น host
เออเป็นยังไง
3-4 EP ที่ผ่านมา ตอนแรกที่มาทำอ่ะเพราะว่าคิดว่าอยากรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
อืม
แล้วซึ่งพอได้เข้ามาทำจริงๆอ่ะคือรู้ตัวเลยว่า โอเคฉันแบบ ห่างไกลจากสิ่งแวดล้อมมา
เออเออ
มากอ่ะจนพอได้เข้ามาทำแล้วแบบได้พอได้รู้ เรื่องนู้นเรื่องนี้จาก EP ต่างๆมันทำให้เรามี awareness เรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้นมาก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 ทุกวันนี้แบบค่อนข้างใช้ชีวิต based on สิ่งแวดล้อมมากขึ้น
อืมอืม
มากๆเลยจากการทำที่นี่
จริงจริง ใช่
ซึ่งหวังว่าคนที่มาดูเรารวมถึงคนที่มาฟังพอดแคสต์เราไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยหวังว่าจะได้รับ
อืม
awareness แล้ว เราก็หวังว่าสิ่งที่เราได้สื่อสารออกไปจะได้เป็นแบบ หนึ่งในแรงกระตุ้นให้ทุกคนได้ รู้เรื่องสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
ใช่ เราก็อยาก raise awareness เรื่องนี้แหละ อยากให้ทุกคนได้รู้จักมัน เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าใครๆมีไอเดียอะไรหรืออยากส่งอยากทำคอนเทนต์อยากทำอะไรร่วมกับเราอ่ะก็ยินดีนะ พวกเราก็เป็นแค่กลุ่มนิสิตกลุ่มหนึ่งที่
คอมเมนต์มาได้เลย
เออใต้คลิปใต้
มือใหม่เราเป็นมือใหม่ไง
เออแปลกดีเออเออ
ทีนี้วันนี้เนี่ยเรามีเกมกิจกรรมเล็กๆจากฝ่ายคอนเทนต์ของเราก็คือกติกาก็คือเดี๋ยวทีมคอนเทนต์เนี่ยจะมีคำมาให้ซึ่งคำอาจจะเป็นคำที่อยู่ใน episode ต่างๆของ IMPHAT หรือเป็นคำเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อืม
โดยที่เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะมาสลับกันอาจจะทั้งแชร์ความเห็นพูดถึงประเด็นนี้เล็กๆหรือว่ามาแชร์ว่าชีวิตเรากับสิ่งนี้มันเกี่ยวข้องกันยังไงหรือมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อืมอืม อืมอืม ยากเหมือนกันนะ
30 วิ ฟัง
50 วิ <laughs> โจทย์แบบว่าโอ้โห
คิดก็ยากเหมือนกัน มา
อ่ะลอง
ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มที่คำแรกคำแรกคือคำว่า
วีแกน
วีแกนโอ้ โอเคมายิงฉุบกัน
อ่ะ
1 2 3
ใครเอามาได้เริ่มก่อนไป
โอเคเดี๋ยวเริ่มก่อนโอเคอยากเล่าอย่างนี้มีเรื่องมาแชร์ก็คือมีเพื่อนคนหนึ่งมาได้มาดู IMPHAT แล้วเขาตัดสินใจกินวีแกน
หรอ
ไม่แต่เป็นการกินวีแกน1เดือนเดือนละ2ครั้ง ก็คือทุกวันที่เป็นแบบ
เออ
วันพระใหญ่ก็คือ15ค่ำ เดือนใดๆ
เออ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 
ขึ้นหรือแรมอะไรเงี้ยเขาตัดสินใจกินวีแกนเพราะว่า
อืม
เขามาเล่าให้ฟังว่าพอฟังแล้วก็รู้สึกว่าจริงๆแบบ มันทั้งช่วยเรื่องสุขภาพด้วยเพราะเพื่อนคนนี้แบบเป็นคนกินบุฟเฟ่บ่อย
เออ
แล้วเขาคิดว่ากินวีแกนมันช่วยเรื่องสุขภาพและที่สำคัญคือใน
อืม
เรื่องกระบวนการผลิตเนื้อสัตว์อะเนาะมันแบบใช้ทรัพยากรเยอะเขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างน้อยใน1เดือนได้ช่วยเรื่องนี้บ้างก็จะดี
อืม
แล้วเราฟังเราคิดว่าดีเนาะที่เราได้มาเป็นแบบหนึ่งใน impact เล็กๆ
ดี
ไอ้ล่ะ
ไอ้อะ กินเนื้อน้อยอยู่แล้วปกติเป็นคนที่ชอบกินผักที่บ้านก็จะกินอยู่กับแม่สองคนก็จะกินผักชอบกินผักกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การหักดิบว่าเป็นวีแกนเลยแต่มันคือการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ลง โดยที่ไม่กระทบต่อ เมตาบอลิซึมหรือร่างกายเราอะไรเงี้ย โดยมันอาจจะไม่เรียกว่าวีแกนขนาดนั้นนี่คือวิธี way of life ที่มาเสนอแบบเมื่อกี้ก็มีแบบว่ากินวีแกนแค่วันพระหรือแค่ลดการกินเนื้อสัตว์ลงแค่นั้นเองอะไรเงี้ยก็ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้มาหลังจากที่ทำเทปวีแกนก็คือได้ไปฟัง viewpoint มา เรื่องของวีแกนว่าจริงๆแล้ววีแกนมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ต่อ สิ่งแวดล้อมก็ได้นะ <laughs> จริงๆแล้วอ่ะ มันก็มีหลายๆมุมมองเหมือนแบบในหลายๆเทปที่มันก็จะมีเรื่องดีเบตกันได้ใช่ปะเพราะว่ามันก็มีบางคนที่พูดว่าแบบว่า ตอนเนี้ยมันก็ต้องมองเรื่อง local business ด้วย carbon footprint การนำของ import export ของใช่ไหมแล้วไอ้พวกธุรกิจที่ทำเรื่องเนื้อสัตว์ประมงคน local ที่เขาอยู่ตรงนั้นอะสุดท้ายการกินเนื้อสัตว์ตรงหน้าเขามันอาจจะ รักโลก environmental friendly มากกว่าการกินผักที่นำ import มาไกลๆก็ได้นะอืม
ดังนั้นก็คือขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่เนาะ
ใช่คือสุดท้าย factor ของเนื้อสัตว์หรือผักไม่ได้เป็นตัวการเดียวที่บอกว่านี่คือการรักโลกแล้วอืม
โอเคไปที่คำต่อไปกัน คำต่อไปคือคำว่า
แยกขยะ
แยกขยะ โอเคคิดออกแล้วเดี๋ยวเริ่มก่อนก็ได้
โอเคโอเค
จะบอกว่าที่บ้านแยกขยะอยู่แล้วที่บ้านเป็นบ้านที่แยกขยะแบบแยกขวดพลาสติก
อืม
แยกกระดาษเอาไปรีไซเคิล
อืม
หรือเสื้อผ้าที่แบบใส่ไม่ได้หรือพังแล้วก็จะเอาไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขยะเศษอาหารทั่วไปก็จะทิ้งปกติแต่คือสิ่งหนึ่งที่เรามาค้นพบคือสุดท้ายแล้วพอคือบ้านเราจะมีถังขยะอยู่อันเดียวเนาะหน้าบ้านแล้วเวลาเอาออกไปก็คือสุดท้ายก็ไปทิ้งรวมกัน
อืม
ในหลายๆครั้งในซอยบ้านเขาก็จะมีคนมาแบบเก็บขยะไปขายแต่ว่าในหลายครั้งเช่นกันที่พอเอาไปรวมกันแล้วอะสุดท้ายคนเก็บขยะก็เทรวมใส่
อืมอืม
ที่เดียวกันเลย ก็เลยแอบคิดว่าจริงๆเรื่องการแยกขยะถึงแม้เราจะแยกเองแต่แบบสุดท้ายเรายังไม่รู้ว่ามันไปไหนอะ ก็อาจจะยังไม่เป็นการแยกขยะที่ effective เท่าไหร่ซึ่งเราเองก็กำลังหาวิธีอยู่ว่าจะทำยังไงดี
อืม อืมใช่ อืมของไอซ์อ่ะ ก็คือหลังจากที่ เราทำเทป vlog ด้วยกันเนาะเทป Your Neighbor Clothes Swap นอกจากได้เรื่อง fast fashion แล้วก็ยังได้เรื่องแยกขยะด้วยของ อ่า ชื่ออะไรนะ Ari Around
Re around
ซึ่งเขาก็รับบริรับแบบว่าเป็น channel ให้เราไปทิ้งแยกขยะใช่ไหมมันก็ตอบโจทย์มากเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยที่บ้านถามว่ารักโลกไหมรักแต่ไม่รู้ว่าจะเอาไปบริจาคที่ไหน
ยังไง
ไปที่ไหนจะมีที่ไหนรับซื้อขยะอะไรเงี้ยมันก็ต้องเดินทางเองมันเพิ่มความยากลำบากให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราได้เจอแล้ว channel ที่อยู่ใกล้บ้านเรา channel ที่สามารถส่งของได้แล้วยังมีของ benefit เราด้วยนะได้ reward กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็คือแอมพายไม่ใช่
แอมพัน
<laughs> อะไร channel ไหน channel ไหน
ไม่รับแอมพันไม่รับแยกขยะนะ <laughs> เดี๋ยวมีคนส่งของมาทำไงล่ะเออก็คือ Ari Around ใช่ไหมล่ะมันก็ตอบโจทย์เราทุกอย่างเลยว่าโอเคหลังจากนี้เราจะให้ที่นี่แหละ ครับอืม
ซึ่งเราก็หวังว่าในหลายๆอีกหลายๆพื้นที่คงจะมีแบบนี้เนาะ
ใช่จริงๆองค์กรทั่วไปหรือถ้าพี่อารู้จัก Ari Around อยากขยายเราก็พร้อมจะช่วยเหลือติดต่อ connect ให้
ใช่ไม่แต่อันนี้พูดตามตรงแบบ ส่วนตัวแอบคิดว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลเหมือนกันแบบ
ใช่ใช่
รัฐบาลเองก็ควรจะมีส่วนร่วมในการเรียกว่าไงอะ
ใช่
นำเสนอเหรอ ซึ่งก็หวังว่านะครับแต่เราจะได้ ทุกอย่างที่ดีขึ้น
อืมหรือย้อน
ถ้าการเมืองดี
กลับไปดูเทปคุณวินได้ว่า
ได้
ทำไม ขยะบ้านเมืองเราถึงยังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันเพราะนโยบายอะไร
โอเค
ฟังแล้วมัน Don't look up
ไปต่อไปต่อไปต่อ
เออยังไง
episode เอ้ยคำต่อไปคำต่อไปคำว่าสวัสดิภาพสัตว์ อยากมาแชร์ละกันอะ
อ่า
อยากมาแชร์ว่าหลังจากทำ episode เรื่องสวนสัตว์ไปซึ่งเป็น episode แรกที่เราทำได้มุมมองการ มีสวนสัตว์ในประเทศไทยอะเปลี่ยนไปแบบ เปลี่ยนไปจริงๆอะคืออยากเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเราเป็นคนที่ยอมรับเลยว่าไปสวนสัตว์เพื่อแค่ทำคอนเทนต์แบบ
เออ
ไปถ่ายรูปกับสัตว์ไปดูโชว์ไปแบบ เหมือนไปให้อาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ทันได้นึกถึงว่าจริงๆแล้วสัตว์ก็เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งบนโลกอ่ะ ซึ่งหลังจากที่เรารู้แล้วอ่ะเวลาเพื่อนชวนไปสวนสัตว์อย่างเงี้ยเราก็จะแอบ คิดถึงว่าโอเคเราไปเพื่อนำเงินนั้นอ่ะไป เรียกว่าไงอ่ะไปช่วยให้สัตว์ได้มีชีวิตในสวนสัตว์ที่ดีอ่ะ
อ่าใช่อืม
เขาอาจจะใช้ในการแบบสืบพันธุ์ต่อให้มันไม่สูญพันธุ์อะไรอย่างนี้แต่ว่าเรื่องโชว์อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่เข้าไปดูเพราะว่าสุดท้ายแล้วสัตว์มันไม่ได้ใช้ชีวิตของมันอ่ะ
ถูก
การดูโชว์เหล่านั้นการ ถึงรวมถึงการที่สัตว์อยู่ในกรงอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตของมันอ่ะดังนั้นก็แบบ เราได้ awareness เรื่องนี้เพิ่มขึ้นมากๆไอ้ล่ะ
อืม สิ่งที่ ได้จากคำว่าสวัสดิภาพสัตว์มีสองส่วนใหญ่ๆที่แบบว่าสรุปมาก็คือส่วนแรกคือสวนสัตว์ที่โปเต้พูดไปแล้วแหละ
อืม
เอกกับอีกส่วนหนึ่งคือสัตว์เลี้ยงเนาะ
อือหือ
แบบว่าซึ่งก็ เหมือนที่พูดไปในเทปนั้นว่าแบบว่าเออเราก็ควรจะ มีความสามารถที่จะเลี้ยงมันได้อย่างเต็มที่ที่สุดก่อนถึงจะตัดสินใจเลี้ยงมันอันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้
อืม ถูก ถูก
และทุกคนช่วยกันได้ทำให้คุณแบบว่า every แบบทุกๆชีวิตที่เกิดขึ้นมาบนโลกเนี้ยอยู่ได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพที่ชีวิตที่ดี
จริง
ส่วนสวนสัตว์อ่ะ มันยากเนาะแบบว่าในเทปวันนั้นอ่ะโปเต้ยังนั่งเถียงกับ สองคนนั้นอยู่เลยทั้งใบบัวและน้อยหน่าพี่น้อยหน่าว่าแบบว่า
อืมอืม
เออตกลง <laughs> เราควรไปไหมวะ
เราควรไหม
<laughs> เราควรไปไหมวะอะไรเงี้ยเออนี่เพิ่งไปเที่ยวมาเพิ่งไปสวนสัตว์มาเหมือนกันแต่สิ่งที่เราทำ
เออ อ่าฮะ อ่าฮะ
<laughs> เราตลกตัวเองมากแต่สิ่งที่เราทำก็คือหลังจากขึ้นมาบนรถแล้วอ่ะเราก็ถามทุกคนไปว่าแบบว่าเออเมื่อกี้ไปเดินมาเป็นยังไงบ้างเห็นอะไรบ้าง
อือหือ
รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเออแล้วนั่นเราทุกคนก็พูดคล้ายๆกันว่าแบบว่าเออมันก็มีสัตว์ที่แบบว่า ดูหิวมากอะไรอย่างเงี้ยดูอยู่ในกรงที่เล็กไม่เหมาะกับมันมากๆนกไม่ได้บินอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ เออ อืม
เออแค่นั้นอะพอใจแล้ว
อืมก็จริงเนาะอย่างน้อยการที่เราเข้าสวนสัตว์อันนี้มุมมองเราอะนะทั้งจากที่เรารู้เรื่องการใช้ชีวิตของสัตว์ในสวนสัตว์แบบรู้จาก episode นั้นอะ
อืม
เรารู้สึกว่า คือสุดท้ายสวนสัตว์มันไม่ได้มีไว้เพื่อ entertainment อย่างเดียวแบบจริงๆมันเป็น edutainment ด้วยอะมันคือการที่เราได้แบบ เข้าไปทั้งเรียนรู้ชีวิตมัน
อืมอืม
แล้วก็เข้าไปรับรู้ว่าโอเคสัตว์เหล่านี้แบบ มันมีชีวิตยังไงแล้ว
อืม
มันอาจจะช่วยในการที่ raise awareness ตัวเราด้วยอะว่าโอเคแบบมันยังมีสัตว์ที่เราอยากให้มันสืบพันธุ์ต่อ
อืม
บนโลกใบนี้โอ้
ใช่วันนั้นอ่ะไอก็ไปนั่ง <laughs> ไปดูแต่ละกรงแล้วก็แบบว่าดูป้ายแล้วบางป้ายก็ไม่มีข้อมูลเว้ยบางป้ายก็มีข้อมูลอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเออมันควรเป็น
จริงเหรอ
educational มันควรเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เนาะ
เนาะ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 
เออบางอันบางแผ่นป้ายชัดมากแบบว่าใกล้สูญพันธุ์แล้วนะ
อืม
ต้องได้รับการดูแลใช้ชีวิตยังไง fun fact เป็นอะไรเลยเออน่าอ่านมากสนุกมากแต่มันก็ควรจะครบ
อืมอืม อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
อืม
ไป
อ่ะ
คำต่อไป คำต่อไปคำว่า
หลุด
green washing
อ่า green washing
ไอเริ่มก่อนปะ
greenwashing คร่าวๆคือการที่องค์กรใดองค์กรหนึ่งทำตัวเป็นตัวสีเขียวรักโลกเป็นแกะเขียว
แปะป้ายคำว่า
แบบพี่วิน
eco friendly
อ่าฮะ sustainable แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นอ่ะซึ่งถ้าในเทปของ
เออ ครับ
Diamond เนาะ
อืม
มันก็จะเป็น feel fashion industry ธุรกิจแฟชั่นองค์กรที่ทำเสื้อผ้าทำ
อืม
textile อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะทุกๆองค์กรอ่ะสามารถ greenwashing ได้เลยนะได้หมดเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำอ่ะ
อืม
คือต้องคอยเช็คอีพวกเนี้ยว่า
อืม
มันจริงไหมเขาทำอะไรที่ Impact ที่ส่งผลกระทบทางที่ดีขึ้นต่อโลกนี้จริงๆไหม
ถูก ถูก
หรือถึงเขาทำสิ่งที่ดีแล้วมันมีปัจจัยอะไรเบื้องหลังที่น่ากังวลหรือน่าเป็นห่วงอยู่อีกไหม
ถูก
เราก็ต้องคอยช่วยกันเช็คในฐานะประชาชนของโลกนี้แล้วก็
อืม
ช่วยกันดูสอดส่องหากมีอะไรเกิดขึ้น
แต่พูดตรงๆว่ามันยากนะ ถูกไหมเพราะว่า
อืมใช่
สุดท้ายแล้วพอเราตรวจสอบเราจะตรวจสอบเรื่องราวขององค์กรองค์กรนั้นได้ก็แค่จากแบบจากเว็บไซต์ของเขาไง ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็คงไม่มาบอกหรอกว่าจริงๆก็แค่แปะป้ายอะ process แบบ ไม่ process ที่อาจจะไม่ eco friendly จริงๆก็
อืมอืม
เขาก็อาจจะไม่ได้ มานำเสนออะ สิ่งหนึ่งที่เราอยากแนะนำก็คือดูข่าว
เนี่ยถูกถูก
ตัวข่าวเองแบบอาจจะได้บ่งบอกแบบว่าโอเค บริษัทไหน กำลังทำอะไรที่ไม่ได้ eco friendly จริงๆหรือ อาจจะแม้แต่ดูข่าวเพื่อให้เรารู้ว่า process แบบไหน
อืม
ถึงไม่ eco friendly ก็ได้ ดังนั้นแบบคือพูดตามตรงว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ อาจจะยากในการดู
อ่าใช่
แต่ว่า อย่างน้อยก็ดีกว่าการที่เราแบบ เชื่อในสิ่งที่เราแบบเห็นแค่แปะป้ายข้างหน้าอย่างเดียว
หรือความจริงแค่เริ่มหันมามองสิ่งเนี้ยก็อาจจะพอเราก็ได้นะโปเต้
อืม ใช่ใช่ใช่
เราเป็นผู้บริโภคที่ถึงแม้มันจะดูเล็กแบบว่าเออฉันซื้อหนึ่งหนึ่งอย่างแค่นี้เองมันจะไปเปลี่ยนอะไรได้แต่ถ้าทุกคนเห็นอย่างนั้นเหมือนกันอยากซื้อแบรนด์ที่เป็นสีเขียวเหมือนกันน่ะแล้วแบบว่า
อืม
มันสร้างผลกระทบให้กับทุกๆแบรนด์ที่เหลือแบบว่าเออฉันคงต้องทำสิ่งนี้แล้วแหละแล้วสุดท้ายมันก็จะนำไปสู่โลกที่น่าอยู่มากขึ้น
อืม จริง
เนาะ
ไปต่อคำต่อไป Clothes swap
โอ้ยสุดท้ายแล้ว close swap
อันนี้ข้อสุดท้ายเนาะโอเค
<laughs>
ชอบว่ะอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
จริงโอ้ยอะไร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 
เอ้ ยอันนี้อะไร <laughs> คือนี่เสื้อตัวนี้และเสื้อตัวนี้เป็นแบบว่าเสื้อผ้าที่เราได้จากการไป Clothes Swap ที่อารีวันนั้นซึ่ง
เออ
พูดตามตรงว่าเป็นการเปิดโลกเรามากเลยนะแบบ มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรามากเลยคือเราเป็นคนที่มีเสื้อผ้าเยอะมากอยู่ที่บ้าน
อืม
แต่ หลายๆตัวเรา ซื้อมาแล้วใส่ไม่ได้ มันเล็กเกินไปแล้วมันแบบมันเก่าแล้วมันจะใช้คำว่าเก่าแล้วก็ไม่เชิงไม่ค่อยได้ใส่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าจะเอาไป ไว้ที่ไหนจะบริจาคเลยหรือจะทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยจนเราได้มาทำความรู้จักกับ งานนี้ พอได้มางานแบบได้ไปเข้าร่วมงานได้คุยกับคนเยอะมากเรารู้สึกว่า มันเป็นงานที่ดีอ่ะมันทั้งช่วยลด fast fashion แล้วก็ช่วย เรียกว่ายังไงดีอะ ให้เราได้มีเสื้อผ้าใหม่ๆโดยที่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ถูกปะ
อืม
เราได้มาแบบแลกเปลี่ยนความเห็นกับทั้งพี่คนจัดงานคนที่มาเข้าร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบงานที่ดีมากพูดเลยว่าถ้ามีอีก ไปอีกแน่นอน
เยี่ยม ถ้าใครดูแอมพาร์ตั้งแต่ episode แรกๆเนาะก็จะเห็นว่าไอใส่เสื้อตัวนี้ออกเทปพี่วิกิด้วย
ใช่จริงๆจริงๆนี่คือเสื้อที่แอบไป
<laughs> นี่คือเสื้อไอ ใช่ แต่ว่าเราก็ไป swap กันที่งาน ซึ่งสิ่งนี้ therefore แปลว่า ไม่ได้ต้องรองานนะเว้ยที่จะแลกเสื้อผ้ากันน่ะ
ใช่ถูก
ตัวไหนที่รู้สึกว่าไม่ได้ใส่เลย โพสเลยลง IG มาเพื่อน ใครสนิทแลกกันเอามาแลกกันก็ได้นะ
ใครอยากได้ ใช่ใช่
ให้น้องแบบที่พี่มิชพูดในเทปโคสวอปว่า ให้เสื้อผ้าที่หายไปอยู่ในตู้มันได้ออกมาใช้ชีวิตของมัน ให้มันให้ไอกระบวนการการสร้างเสื้อผ้าที่หนักหน่วงทำลายล้างโลกไปไกลนานขนาดนั้นน่ะถึงเราจะห้ามหยุดมันไม่ได้อย่างน้อยเราใช้ให้มันคุ้มค่ามากที่สุดหรือเราส่งต่อให้ใครที่จะใช้มันคุ้มค่ามากกว่าเราแค่เนี้ย
ถูก
ก็น่าสนใจแล้ว
อยากมาเล่าให้ฟังเพิ่มว่า ตั้งแต่ทำ episode Fast Fashion มาก็คือมันประมาณเดือนกว่าแล้ว
เออเออ
ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้เลยนะว่า ฉันจะไม่ซื้อเสื้อผ้าอีก1ปี เสื้อผ้ามือหนึ่งจะไม่ซื้อเลย
เออเออ
ซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่แบบไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าอย่างคริสต์มาสอย่างเงี้ยปกติก็ต้องมีเสื้อสเวต
เออเออ
เตอร์ใช่ไหม แต่ว่าปีนี้ก็คือหายืมเอาแบบเพื่อนคนไหนมีบ้างอะไรเงี้ยมายืมหน่อยขอยืมหน่อย
เออเออเออ
หรืออย่างเสื้อผ้าที่ไป ทะเลเพิ่งไปทะเลมาปกติเนี่ยก็จะมีแบบซื้อชุดว่ายน้ำซื้อแบบเสื้อไปใส่ทะเล ทางนี้เลยลองทำแบบที่ไดมอนด์เคยบอกว่าเราเอาสามารถเสื้อผ้ามันมาประยุกต์ใช้ได้หมดเลย
หรอเออทำยังไง
ก็เลยแบบลองเอาเสื้อมาปรับนิดปรับหน่อยตัดแขนออกบ้างหรือว่าปกติแล้วมันเป็นแค่เสื้อแบบเสื้อนอกก็ลองเอามาใส่แค่เป็นเสื้อในเลยอะไรอย่างงี้
หรอ เออเออ
ก็ดูดีอีกแบบเก๋ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าใหม่เลยซึ่งดี
เยี่ยม ได้เดี๋ยวทำด้วยไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ปีหนึ่ง
หวังว่า เออ คนจะรู้จัก slow fashion
อืม
คำนี้มากขึ้น แล้วอยากให้ทุกคนแบบตระหนักเรื่อง fast fashion ว่าเสื้อผ้าที่เราซื้อมาใช้มามัน ลองคิดซะว่ามันเป็นเหมือนชีวิตหนึ่งชีวิตอะ เออ ที่เสื้อผ้ามันอาจจะไม่มีชีวิตแต่เบื้องหลังเสื้อผ้านั้น มันมีอีกแบบ หลายอย่างมากๆอะเออ ดังนั้นแบบก็อยากให้ทุกคนมาตระหนักดูเรื่องนี้เนาะแล้วก็
อืม
รู้แบบอยากให้ใส่เสื้อผ้าให้คุ้มค่ามันที่สุด อืม
ถ้าอยากได้ trick เล็กๆให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยเสื้อผ้าแบบว่าถ้าใครไม่เคยหา research มาเลยก่อนเลยลอง search Google ว่ากางเกงยีนตัวหนึ่งใช้น้ำกี่แกลลอน
อืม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 
แล้วลองไปดูว่าโหใช้ได้กี่วันกินได้กี่วันวะนั่น
อืมอืมอืม
อืม ใช่เป็นธุรกิจองค์เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ business ที่
ไม่แต่ว่าอย่างน้อยเรามาเริ่มต้นแล้วไง
คำเดียว ใช่ใช่ใช่นี่คือวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่ โอเค นี่ก็ประมาณนี้ได้มา recap กันคร่าวๆ
อืม
สนุกดีนะ เออได้มานั่งย้อนเอ้ยปีหนึ่งที่ผ่านมามัน
<laughs>
เราอาจจะยังทำไม่ถึงปีแต่ก็รู้สึกตัวเองเหมือนกันว่า เออมัน มีอะไรเปลี่ยนไปหลายอย่างเลย
อืมเราได้รู้อะไรเยอะขึ้นเต็มไปหมดเลย
ใช่ใช่เราพูดถึงปีที่แล้วแล้ว เรามาพูดถึงปีนี้กันดีกว่าปี 2022
อ่า <laughs> เออ
เออ มันมีเทรนด์หรือ เอาไม่ต้องมีเทรนด์ก็ได้เราสนใจอะไรใหม่ๆบ้างแบบคิดว่าแบบมันจะมีอะไรน่าสนใจที่น่าจับตามองส่วนตัวมีอันนึง
อืมอ่ะ
คือด้วยความที่ปีที่ผ่านมา มันมีโควิดเนาะเราเลยมีสิ่งที่เรียกว่า work from home
อืม
ซึ่งมันกลายเป็นว่า แบบเคยไปอ่านมาแล้วเห็นแบบ การ work from home มันกลายเป็นหนึ่งในวิธีการทำงานที่ถึงโควิดจะหายแล้วหลายๆบริษัทจะยังนำมาใช้อยู่
อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเป็นทั้งการลดการใช้ทรัพยากรไฟฟ้า ลดการเดินทางลดทุกอย่างที่ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือเปล่า ลด ลดที่พูดไปละกันลดทั้งแบบการใช้ทรัพยากรลดการเดินทางอะไรเหล่านี้
อืมอืม
ซึ่งคิดว่าเออมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะ แบบ ทำให้ เราไม่รู้ว่ามัน effective แบบมันจะเป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากแค่ไหน แต่ในมุมของสิ่งแวดล้อมมันอาจจะช่วยได้มากขึ้น ให้คนแบบ ไม่ได้ปล่อยคาร์บอนผ่านการขับรถ
แต่
แต่อ่าฮะ
ต้องระวัง waste นะเพราะว่า work from home อ่ะสั่งข้าวมากินบ้านอ่ะ
อืมก็ใช่ก็ใช่ก็ใช
สิ่งเนี้ย ขยะ
่
ตัวดีเลยเพราะฉะนั้น
เออ
มันก็อยู่ที่ คนที่มีอำนาจและเงินน่ะเนาะ <laughs> ว่าจะสามารถ deliver สิ่งนี้มีตลาดใกล้บ้าน deliver โดยใช้ zero waste ได้ไหมเอากล่องไปกลับไปใช้ reuse recycle กับทางร้านอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีร้านไหนองค์กรไหนที่ทำอ่ะก็จะเจ๋งมากในยุคนี้ที่ทุกคนสั่งของมากินที่บ้าน อืม
นึกออกอีกเรื่องนึงนะ
อ่ะเอาก่อน
มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องขยะ จำได้ไหมว่าก่อนที่จะมีโควิด
อืม
เรามีอยู่ปีนึงที่ประเทศไทยตัดสินใจจู่ๆก็เลิกใช้พลาสติกเซเว่นไม่ให้ถุงพลาสติกห้างใหญ่ๆเริ่มไม่ให้ถุงพลาสติก
อืมอืมอืม
แต่พอมีโควิดขึ้นมา แน่นอนแหละขยะพลาสติกในแบบห้างใหญ่ก็ไม่ได้ให้นะ
อืม
แต่เรามีขยะแมสปิดปาก หรือจะเป็น กล่องข้าว
อืม
ขยะจากที่เป็นแบบเรากดหมดกดแอลกอฮอล์หมดอะไรอย่างเงี้ย
ขวดเล็กๆแจกทีละขวดเท่านี้
กลายเป็นว่าไม่รู้ว่าณตอนนี้ขยะมันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงกันแน่
อืม อืม
นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่แน่เราอาจจะเอามาทำเป็น <laughs> episode สัก
เออต้องรอดู
episode หนึ่ง
<laughs> ไอชอบเรื่อง EV Electronic Vehicle แบบว่าในไทยมันเริ่มมีแล้ว Tesla มีคนขับแล้วอืม Move Me เนาะธุรกิจที่เป็น Electronic Vehicle เหมือนกันที่เป็นรถรับส่ง car pooling ด้วยอะไรเงี้ยเออคำถามคือทำไมเราถึงยังเข้าถึง Tesla ไม่ได้ที่จอดรถปั๊มน้ำมันเออทำไมมันถึงยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะที่เติมพลังงานให้กับรถอะไรอย่างเงี้ยเออ ทำไมมันถึงทำให้คนไม่เข้าถึงได้อะไรเงี้ยทั้งนั้นที่มันช่วยโลกมากๆเลยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ามอง อืม
ไม่แต่พูดตามตรงที่เรามาพูดกันตรงเนี้ยเพราะว่าเราอยากให้ อันนี้คือเราแค่มาแชร์กันเฉยๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งแวดล้อมมันคือเรื่องของทุกคน แล้วมันอยู่ ทุกแบบทุกแง่มุมของชีวิตเรา
อืม
นั่นแหละดังนั้นแบบว่าวันนี้เองแบบจุดประสงค์ของ episode นี้คือการที่เรามา wrap up และเรามาดูเทรนด์ปีหน้าเพื่อสุดท้ายคือเรามาเพื่อ raise awareness มาแบบให้ทุกคนได้แบบลองคิดดูว่าเอ้ย
อืม
เราทำอะไรเพื่อสิ่งแวดล้อมไปแล้วบ้างในปีที่ผ่านมา และในปีหน้าฉันจะเริ่มทำอะไรได้บ้างเนาะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็ episode นี้น่าจะประมาณนี้แหละ
ใช่
หวังว่าในปีที่ผ่านมาเราจะได้สร้าง impact กับคนที่มาดูหรือแม้แต่คนที่อาจจะดูสิ่งนี้ย้อนหลังแบบอีก5ปีข้างหน้าแล้วมา search คำว่า IMPHAT แล้วมาเจอ ก็หวังว่าแบบทุกคนจะ ได้รับรู้เรื่องสิ่งแวดล้อม และช่วยให้โลกนี้น่าอยู่มากขึ้น
อืม
โอเคครับสุดท้ายนี้เนี่ยอยากให้ เราสองคนก็อยากฝาก
อืม
อะไรละกันขอคิดก่อนว่าจะฝากว่าอะไรดีไอเริ่มก่อนเลย
สำหรับไอ้นะก็ จริงๆ IMPHAT ก็เป็นกลุ่มคนเล็กๆที่นั่งทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมกันมาเนาะไม่ใช่แค่พอดแคสต์แต่เรามีสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆที่มีโพสต์อะไรน่าสนใจเต็มไปหมดเลยอย่าลืมไปตามอ่านตามดูได้มีหนังมีเพลงมีอะไรแนะนำเต็มไปหมดเลยที่ทุกคนจะ ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจถึงปัญหาทางสิ่งแวดล้อมแล้วก็วิธีการช่วยเหลือมันได้มากขึ้นครับอย่าลืมติดตาม IMPHAT ที่
Facebook IMPHAT
อ่าฮะ
Community นะฮะ แล้วก็ YouTube SGCU จุฬา
ใช่ Instagram
แอมพัทจุดคอมมูนั่นเองเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างๆนี้
อ่า <laughs>
เรื่องนี้
เก่งมาก
ใช่ครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็หมดจบลงไปแล้วสำหรับ episode ที่ 2 หวังว่าทุกคนจะติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งติ้งติ้ง
ครับผมก็ไว้เจอกัน
เออ
episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย